พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
อ่ะช่วงนี้มีข่าวดีมาแจ้งกันนิดนึงพี่ๆอสม แล้วก็อสสน่าจะทราบกันแล้วสำหรับข่าวดีนี้แต่ว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบหรือหลายคนบอกว่าติดตามการประชุมครม.ทุกๆสัปดาห์นะคะโดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของการเพิ่มค่าป่วยการอสมอสสจากเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทอ่านะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจของพี่ๆนั่นเองเพราะภารกิจเยอะมากนะคะโดยรายละเอียดเรื่องนี้ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยค่ะได้เห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าเราคุ้นเคยกันในชื่ออสมนะคะพี่ๆอสมแล้วก็อาสาสมัครกรุงเทพมหานครอหรือว่าอสสนะคะจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทต่อคนตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอแล้วก็ได้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครมีการตั้งคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครม.นะที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของ พี่น้องพี่ๆอสมแล้วก็ได้อนุมัติการเพิ่มเงินค่าป่วยการในครั้งนี้ให้สอดคล้องกับภารกิจของอสมที่เพิ่มขึ้นมีทั้งภารกิจเก้าด้านหลักแล้วก็ภารกิจที่รัฐบาลได้มอบหมายเพิ่มเติมในสี่กลุ่มหลักด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือการคัดกรองเพื่อสุขภาพ สุขภาวะ การคัดกรองเพื่อประเมินสุขภาวะผู้สูงอายุเก้าด้านนะคะสองก็คือการสร้างความรู้และให้บริการดูแลสุขภาพตามสภาพปัญหาในแต่ละด้านนะคะกลุ่มที่สามก็จะเป็นการประสานภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปฏิบัติงานในระยะ post pandemic ของโรคโควิด สิบเก้า ก็คือการออกจากโรคระบาดเข้าสู่โรคประจำถิ่นนั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มที่สี่เป็นการติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในระบบสมัครใจ บำบัดนะคะโดยท่าน อนุทินเนี่ยท่านบอกว่าอสมแล้วก็อสสเนี่ยได้รับค่าป่วยการในอัตราปัจจุบันที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนมานู่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะคะเนิ่นนานมากแล้วโดยผู้ได้รับค่าป่วยการจะต้องเป็นอสมแล้วก็อสสที่มีรายชื่อในฐานข้อมูลประวัติของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีระยะเวลาปฏิบัติงานที่แน่นอนมีการรายงานผลปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอสม อยู่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนะคะและก็อสสอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนรวมๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนด้วยกันนะคะซึ่งก่อนจะเสนอต่อ คณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุขเขามีการศึกษาเปรียบเทียบอัตราค่าป่วยการกับค่าใช้จ่ายของอสมในการปฏิบัติงานแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าค่าป่วยการที่ได้นั้นเนี่ยต่ำกว่าค่าใช้จ่ายที่อสมได้มาโดยตลอดเลยกระทรวงสาธารณสุขก็เลยเห็นถึงความเสียสละของพี่ๆอสมแล้วก็อสสนะคะที่นอกจากจะได้ให้เวลาเพื่อส่วนรวมแล้วเนี่ยหลายครั้งก็ยังต้องแบกรับในค่าใช้จ่ายต่างๆตามภารกิจแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบแล้วก็บางคนก็บอกได้รับผลกระทบกันอยู่ก็คือเรื่องของค่าครองชีพต่างๆนะคะก็สูงขึ้นด้วยเหมือนกันก็เลยมีการเห็นควรเสนอให้มีการปรับเพิ่มค่าป่วยการขึ้นเป็น สองพัน บาทต่อเดือนแล้วก็ให้สอดคล้องกับภารกิจที่เพิ่มขึ้นนะคะรวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติงานในการทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนต่อไปนั่นเองนะคะโดยขณะที่นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองท่านก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็มีการแถลงมติคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะเห็นชอบการเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมแล้วก็ อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสสเนี่ยค่ะจากเดิม หนึ่งพัน บาทเป็นคนละ สองพัน บาทต่อเดือนนะคะโดยเริ่มมาตั้งแต่โดยโดยจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็มอบให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครมีการตั้งคำของงบประมาณประจำปีของรายของรายการการจ่ายเงินค่าป่วยการให้แก่อสมและก็อสสในส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นเองนะคะอ่ะก็ดูจากภารกิจหน้าที่ของพี่ๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่าค่าตอบแทนตรงนี้ถามว่าพอไหมจริงๆมันก็ไม่พอหรอกนะถ้าถ้าถ้าถามว่าพอไหมอ่ะนะคะเพราะว่าเทียบจากเราเองเราไม่ต้องไปดูพี่ๆหรอกนะเทียบจากเราเองตรงเนี้ย สองพัน ต่อเดือนจะพอไหมมันก็ไม่พอแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นเป็นการให้เป็นขวัญกำลังใจนะคะขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจที่มากขึ้นนะอ่าก็ก็จะได้เห็นแล้วว่าภารกิจหลักๆที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะก็มีหลายด้านด้วยแล้วก็ แต่ละด้านก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุอะไรเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่เข้าใจว่าพี่ๆทุกคนทำด้วยใจที่อื่นประเทศอื่นเขาไม่มีนะคุณผู้ฟังประเทศอื่นเขาไม่มีอสมอสสเหมือนบ้านเรานะแล้วก็ต้องบอกว่าอสมเนี่ยถือเป็นรากฐานของระบบสาธารณสุขไทยที่แข็งแกร่งมากๆองค์การอนามัยโลกก็เลยมีการยกย่อง พี่ๆอสมเนี่ยค่ะ เป็นกลไกสำคัญที่ร่วมกันกับบุคลากรสาธารณสุขในการบริหารจัดการควบคุมโรคระบาดนะคะเป็นกลุ่มมวลชนที่อาสามาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็อย่างที่บอกคือประเทศอื่นเขาไม่มีเลยนะคะเขาไม่มีแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพัทลุงเรามีพี่ๆอสมอยู่นะคะเมื่อสักครู่ก็เช็คไปที่อสมสุรกฤตนะคะก็แจ้งมาบอกว่าตอนนี้พัทลุงเรามีจำนวนสมาชิกอสมอยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเก้า คนด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังอ่ะอันนี้ก็นะถือว่าเป็นขวัญกำลังใจได้ดีมากเลยสำหรับคนทำงานนะคะก็เป็นเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะไม่เฉพาะแต่อสมนะทุกสาขาอาชีพนะคะให้มีขวัญกำลังใจในการทำงานทุกๆวันนะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขเชื่อว่าปัญหาอุปสรรคทุกๆเรื่องทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทางออกแน่ๆแหละนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแสงที่ปลายอุโมงค์ก็ตามแต่ค่ะตั้งสติใจเย็นแล้วก็ค่อยๆคิดแก้ไขปัญหานะยิ่งต้องทำงานกับคนส่วนรวมเยอะๆมากๆอย่างเงี้ยค่ะต้องใจเย็นๆให้มากๆนะเราเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะ